ทุกคนครับ หากพูดถึงแร่ใยหินหลายคนก็อาจจะงงๆว่าเป็นแร่อะไรอยู่ในไหน แต่ถ้าบอกว่าแร่ใยหินนี่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แถมยังจะเสี่ยงทำให้เราเป็นมะเร็งปอดอีกด้วย พูดแบบนี้แล้วตกใจใช่ไหมล่ะครับ แร่ใยหินเป็นแร่ธรรมชาติที่มีคุณสมบัติทนกรดทนร้อนทนไฟเหนียวและยืดหยุ่นได้ดีครับ ใช้เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่คนไทยใช้กันอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องปูพื้นท่อระบายน้ำผ้าเบรก คลัตช์และพลาสติกแปรรูปต่างๆครับ แม้คุณสมบัติของแร่ใยหินจะเป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรมนะครับ แต่ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะว่ามีสารก่อมะเร็งอยู่ อาจจะทำให้เราเป็นมะเร็งปอด มะเร็งเยื่อหุ้มปอด เยื่อบุช่องท้อง หากสูดดมและสัมผัสเป็นเวลานานสะสมกัน 15-30 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแรงงานที่ทำอุตสาหกรรมครับ กว่า 60 ประเทศทั่วโลกได้มีการยกเลิกการนำเข้าแร่ใยหินไปแล้ว และใช้สารอื่นมาทดแทน แต่ในประเทศไทยข้อมูลในปี 2559 พบว่าประเทศไทยนำเข้าแร่ใยหินสูงเป็นอันดับ 5 ของโลก แม้มติของครม.เมื่อปี 2554 ได้เห็นชอบตามสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ว่าด้วยเรื่องสังคมไทยไร้แร่ใยหินก็ตามครับ จากนี้ทางสมัชชาสุขภาพแห่งชาติจะทบทวนถึงเรื่องนี้ ตั้งแต่ภาครัฐในการที่จะยกเลิกการนำเข้าแร่ใยหิน และใช้สารอื่นทดแทน ขณะที่ภาคประชาชนก็จะเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจถึงอันตรายของแร่ใยหิน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนำไปสู่สังคมไทยไร้แร่ใยหินโดยแท้จริงครับ ทางกรมประชาสัมพันธ์ได้เปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อ เปิดกฎหมายสังคมไทยไร้แร่ใยหิน ในวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป ทาง Facebook Fanpage สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวท.ขอบอกครับ